สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้ต้องพาทำน้ำหมัก สูตรน้ำเนาะปกติอ่าคลิปคลิปก่อนหน้านี้ทำแบบสูตรแห้งทำปุ๋ยหมักไปแล้ว อันนี้เรามาพาทำน้ำหมัก สำหรับฟื้นฟูบำรุงดินในแปลงของเราเนาะมีส่วนผสมมีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะเห็นพี่ๆถามอยู่ ก็อันเนี้ยเป็นเป็นน้ำหมักสูตรที่ต้องเติมออกซิเจนเนาะก็เลยอาจจะต้องมีปั๊มออกซิเจนเพื่อ จ่ายออกซิเจนลงไปในถังน้ำหมักเราเพื่อ จะได้จุลินทรีย์กลุ่มหนึ่งที่เป็นจุลินทรีย์ที่ต้องการออกซิเจนซึ่งมีข้อดี ในการบำรุง ระบบรากดีกว่าน้ำหมักที่ เราทำแล้วไม่ได้เติมออกซิเจนไปมันมันเป็นจุลินทรีย์คนละกลุ่มกันนะเนาะต้องคิดว่าต้องใช้กลุ่มนี้แล้วรู้สึกว่ามันตอบสนองได้ดีสำหรับต้นฝรั่งเราในแปลงเราเนี่ยต้อมก็เลยเดี๋ยวนี้พาทำมาเนาะมีอะไรมันมี อุปกรณ์อะไรกันบ้างส่วนผสมอะไรกันบ้างเดี๋ยวนี้บอกแบบหมดเปลือกเลยไม่มีกั๊กเลยเผื่อพี่ท่านใดเอาไปใช้เอาไปทำตามมาเนาะก็จะได้เอาไปบำรุงสวนกันโอเคก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครต้อมพาดูอุปกรณ์ก่อนแล้วกันมีอะไรกันบ้างเนาะ อ่าอันแรกเลยปั๊ม อันนี้เป็นปั๊มออกซิเจนจริงๆใช้ตัวเล็กกว่านี้ก็ได้นะปั๊มออกซิเจนตัวเราประมาณสามร้อยกว่าบาทใช้สองหัววันนี้ต้องจะทำสองถังเป็นถังสองร้อยลิตรนะ แล้วก็ใช้ปั๊มตัวเดียวแต่แยกออกแต่ลอง test ละลอง test ไปตอนแรกแล้วมันมันมีปัญหาเรื่องแรงดันน้ำอ่าแรงดันอากาศเนี่ยมันไม่สม่ำเสมออาจจะต้อง เดี๋ยวเราไปซื้อตัววาล์วเพื่อหรี่หรี่อากาศให้สองเส้นนี้เท่ากัน แล้วก็ใส่น้ำไปประมาณถังถังสองร้อยลิตรเนี่ยต้องจะเติมน้ำไว้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรหรือ สักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยได้ประมาณนี้เนาะ ก็ อันนี้คืออุปกรณ์คร่าวๆเนาะส่วนวัตถุดิบก็จะมี อ๋อมีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งคือถุง ถุงอันนี้เราจะใส่ ใส่ขี้วัว ถังสองร้อยลิตรเนี่ยเราจะใช้ขี้วัวสิบกิโลเราก็จะเอาขี้วัวใส่ถุงผ้าเนี่ยแล้วก็มัดแล้วก็แช่ลงไป อ่าแล้วก็มีโซคอนโซคอนเป็นสูตรของอาจารย์ตีเนาะ พี อาร์ เอ็ม Model อ่าจะเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่อ่าเขาเรียกอะไรเสริมกับระบบรากพืชแทบทุกชนิดเลยใช้ดีมากต้องก็เลยเอามาทำสูตรนี้ให้ดูกันใครสนใจก็ลอง search ดูใน YouTube ก็ได้เนาะ พี อาร์ เอ็ม Model อันนี้ต้องไม่ได้ขายนะต้องใช้ดีเลยมาบอกต่อนี่ไม่มีกักอยู่แล้ว สองร้อยลิตรเนี่ยเราจะใช้โซคอนอยู่หนึ่งร้อยกรัมนะครับ ก็สำหรับน้ำประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบลิตร ใช้อะมิโนจริงๆแล้ว ตัวอะมิโนเนี่ยของอาจารย์ตีก็มีเป็นอะมิโน ของแกโดยเฉพาะเนาะแต่ของต้อมเนี่ยต้องคิดว่าอะมิโนเนี่ยน้ำหมักต้อมยังมีอยู่ต้อมก็เลยจะใช้ของเดิมก่อนร่วมกับโซคอนของอาจารย์อะมิโน หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ ก็เป็นโซคอนหนึ่งร้อยกรัมอะมิโนหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีเนาะ แต่เนี้ยต้อมก็จะใช้เป็นน้ำหมักหรืออะมิโนของต้อมที่มีอยู่เดิมก่อนนะครับ แล้วก็ปุ๋ยยูเรียอีกหนึ่งร้อยกรัมนะครับ เนาะอันนี้คือตัวยูเรียจะเป็นตัวกระตุ้นให้จุลินทรีย์แตกตัวได้ดีขึ้น จะทำให้ปุ๋ยเราเป็นไว เราจะใช้วิธีอัดอากาศลงไปในถังเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง วัน ก็จะได้น้ำหมักสูตรที่มีประสิทธิภาพในการฟื้นฟูบำรุงดิน แล้วก็ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดไม้พงไม้ผลไม้ใบไม้ดอกได้หมดเลย โอเค เดี๋ยวต้องพาทำวิธีทำกันแบบเร็วๆเลยเนาะใช้อะไรกันบ้าง อันดับแรกเราจะไปเอา ขี้วัวใส่นี่ก่อน สิบกิโล เดี๋ยวตามมาดูกันครับผม ก็มัดหน่อยเนาะ จริงๆมูลสัตว์เนี่ยแนะนำให้เป็น สัตว์เคี้ยวเอื้องเนาะพวก ช้างม้าวัวควายได้หมด ลาล่อ อะไรพวกนี้ได้เนาะแต่ไม่แนะนำพวกมูลไก่มูลอะไรเงี้ยนะ เสร็จแล้วเราก็ จุ่มลงไปเลย ปึ๊บ ใส่ลงไปก่อน ให้เขาอมน้ำไปก่อน นี่นะอีกถุงนึงก็ทำเหมือนกันเดี๋ยวต้องทำให้ดูถุงนึงก่อนจะได้ไวๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเตรียม ตัวโซคอนกับ ตัวอะมิโน ละลายน้ำแล้วก็เอามาใส่ในถังเปิดออกซิเจนจบเลยทำทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง วันก็ดูจนกว่ากลิ่น แอมโมเนียมจะหายไปก็สามารถใช้ได้เนาะเหลือเหลือหรือเหลือน้อยที่สุดอ่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมอย่างอื่นต่อกันครับผม เดี๋ยวเรามา ผสมวัสดุที่เหลือเนาะ อันดับแรกเลยก็ยูเรีย เดี๋ยวเราจะชั่งนิดนึงยูเรียหนึ่งร้อยกรัมเดี๋ยวเซตศูนย์ศูนย์ก่อนนะ อ่ะหนึ่งร้อยนะ ยูเรียหนึ่งร้อยกรัมแต่ก่อนอ่ะ หนึ่งร้อยกรัม เราก็จะคนโซคอนกับยูเรียก่อน เสร็จแล้วอะมิโนตัวอะมิโนต้องจะใช้อะมิโน ของเดิมของต้องก่อนนะ เพราะเรายังมีอยู่เราก็เลยจะไม่ซื้อ อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดไปอันนี้เป็นแบบเม็ดเดี๋ยวเราละลายน้ำอีกทีหนึ่ง โอเคหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ใส่ไป ปุ๊บแล้วก็ เดี๋ยวเปิดน้ำแป๊บหนึ่งครับ น้ำก็ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะเพื่อทำละลายเฉยๆ เพราะว่า อ๋อเราต้องไปใส่ถังน้ำอยู่แล้วเนาะอันนี้เป็นถังที่เราเตรียมน้ำกับ อ๋อ ขี้วัว สิบกิโลไว้แล้วเนาะเราก็เติมไปเลย ตัวที่เราละลายเมื่อกี้แหละ ผมก็จะเอาในนี้แหละ ล้างก้นถังจริง เสร็จแล้วก็เปิดปั๊มเลยครับเดี๋ยวอีกอันหนึ่งเดี๋ยวต้องค่อยทำอันนี้สรุป ทำไวๆให้พี่ๆดูกันก่อน ลืมซื้อวาล์วมาตัวหนึ่ง อ่ะ เนี่ยเนาะ เราก็ จะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เลย เจ็ดถึงสิบสอง วัน เดี๋ยวสักพักมันจะมีฟองนะครับ ก็ไม่เป็นไรฟองเราสามารถช้อนออกได้หรือใครมีมุ้งลวดมุ้งตะข่าย มุ้งตะข่าย ตะข่ายเขียวเงี้ย ก็เอามาคุม เอามาคุมปิดฝาถังไว้อีกทีนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีพวกแมลงวงแมลงวันมาไข่อะไรเงี้ย แต่ถามว่าเป็นอันตรายไหมไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะ แมลงวันลงมาไข่มันก็จะมีหนอนมีอะไรหน่อย ถ้าไม่ได้รังเกียจอะไรก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครรังเกียจหรือรู้สึกว่ามันสกปรกอะไรเงี้ยก็หามุ้งตะข่ายมาคุมอีกทีนึง เนี่ยสักพักเดียวเนี่ยมันจะเริ่มมีแอมโมเนียขึ้นมา ผ่านการคนอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะเริ่มเป็นฟองฟอดขึ้นมาไอตัวฟองไอตัวฟองที่ขึ้นมาเนี่ยช้อนออกได้นะช้อนออกไปรดต้นไม้ได้นะแต่รดต้องเอาไปเจือจางกับน้ำก่อนนะ ไม่งั้นต้นไหม้นะครับ ก็เราจะ ใส่อากาศทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง วันเนาะ ก็จะได้อ่ะเดี๋ยวต้องมีตัวตัวที่ทำสำเร็จแล้ว อันเนี้ยเป็นเป็นตัวที่ทำสำเร็จแล้วดูดูได้ยังไงว่ามันมีประสิทธิภาพสีมันจะเป็นสีอำพันอะ เห็นไหม สีมันจะแบบ สีเหมือนบาลันดีอะ เนี่ยนะมันก็ไม่ได้เหม็นไม่ได้อะไรนะอันนี้คือตัวที่ทำไปแล้ว เจ็ดถึงสิบอ่าสิบสองวัน ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยอัตราส่วนในการใช้ก็หนึ่งต่อยี่สิบนะ ถึงหนึ่งต่อสามสิบถ้าหนึ่งต่อยี่สิบเนี่ยใครเอาไปฉีดพ่นผักเผือกอะไรพวกนี้นะให้รดน้ำตามด้วยไม่งั้นมันยังจะแรงไปแต่ถ้าใครไม่อยากฉีดฉีดพ่นอย่างเดียวโดยที่ไม่อยากรดน้ำตามก็สักหนึ่งต่อยี่สิบห้าถึงสามสิบอะต้องให้หนึ่งต่อสามสิบอะเนาะ ก็ฉีดพ่นได้ทั้งใบทั้งลงดินได้ทุกอย่างเนาะ อ่าใช้ร่วมกับสูตรแห้งที่ต้อมเคยทำไป ได้เลยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะทำอีกเดี๋ยวทำให้ดูอีกไอตัวสูตรแห้งเนี่ยต้องก็เตรียม ที่วัวไว้เต็มเลยแต่หมดเวลาซะก่อนเนาะ เนี่ยนะก็ทิ้งไว้อันนี้เป็นการเติมออกซิเจนลงไปในถังหมักเราตัวจุลินทรีย์ที่อยู่ในถังหมักที่ได้รับออกซิเจนเนี่ยมันจะเป็นจุลินทรีย์คนละกลุ่ม กับหมักแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะตัวนี้มันจะช่วยบำรุงเรื่องอระบบราก มีเขาเรียกอะไรมี มีผล ให้ผลไวต่อเรื่องสร้างรากสร้างอะไรพวกนี้พอรากลดลงดินไป ห้าถึงเจ็ด วันรู้เรื่องเลยแตกยอดดีเลยอย่างฝรั่งต้มเนี่ย เห็นไหมก็ยอดยังไม่หยุดเลยนี่ขนาดต้นสูงแบบ เลี้ยงให้สูงสองเมตรนะเพื่อจะขึ้นสลิง ทางโน้นนะนะ ยอดยังแตกเขียวปีอยู่เลย เนี่ยเนาะก็เป็นสุนัขอาจจะอาจจะดูยุ่งยากนิดนึงแต่ถ้าใครปลูกเยอะๆหรือปลูกน้อยก็ลดสเกลลงเป็นถังขนาดห้าสิบลิตรร้อยลิตรก็ได้อันนี้สองร้อยลิตรเพราะต้องใช้เยอะ เนาะมีเดี๋ยวจะเตรียมปลูกอีกหลายแปลงเนาะก็เลยเตรียมไว้เยอะๆแล้วก็กะว่า มีเวลาก็จะฉีดพ่นตลอดหรือผสมลงน้ำไปเลยเดี๋ยวถ้าได้ระบบน้ำใหม่ที่สามารถ ให้ปุ๋ยไปกับน้ำได้เลยเนี่ยต้อมก็จะใส่ไปกับน้ำทุกครั้งที่เปิดรดน้ำไปเลย ใส่เยอะไม่เป็นไรครับเปลืองอย่างเดียวนั่นแหละแต่ก็อยากให้เห็นผลไวๆเนาะเพราะว่า เอาจริงๆแล้วต้นทุนก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะแพงครั้งแรก ที่ทำครั้งแรกเนาะ ก็อาจจะมีลงทุนเรื่องปั๊มเรื่องอะไรบ้างแต่ก็เนี่ยแหละครับ คือมันจะมีช่วงแรกมันจะมีกลิ่นแอมโมเนียเยอะหน่อยเดี๋ยวพอสักพักเขาหายกลิ่นแอมโมเนียเริ่มจะเจือจางลงอ่ะเจ็ดภายในเจ็ดวันอ่ะถ้ากลิ่นแอมโมเนียน้อยลงก็สามารถใช้ได้แล้ว ก็ฉีดพ่นนำนำไปลดได้เลยช่วงนี้ที่สวนใช้สูตรนี้สูตรเดียวสลับกับพวกเชื้อราไตโคเดอร์มาเมทาไลเซียมบิวเรีย บี เอส อะไรพวกนี้เนาะก็ตัวนี้จะเป็นตัวฟื้นฟูสภาพดินแล้วก็บำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากได้ดีเยี่ยมเลยแมลงไม่ค่อยกวนด้วยก็เลยตัดสินใจทำเยอะๆไปเลยเราก็จะใช้ในแปลงเราทั้งหมดเลยอันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะเนาะที่เอามาแชร์กันพี่ๆท่านใดสนใจหรืองงตรงไหนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะเบอร์โทรต้อมก็ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์หรือ ไลน์รบกวนเป็น ไลน์ แอดเนาะเบอร์โทรตอนนี้รับแอดรับ ไลน์ไม่ได้แล้วเต็ม เพื่อนเต็มเนาะ ไลน์ แอดต้อมก็ s i p จุด t o m s i พี่ต้อมอ่ะ s i p จุด t o m เนาะสามารถสอบถามปัญหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลพืชผักผลไม้ การเตรียมดินการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอะไรเนี่ยได้หมดเนาะแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ตลอดเนาะใครเจอปัญหาอะไรก็สามารถส่งคำถามเข้ามาพูดคุยกันได้ตลอดหรือใครจะสั่งพันไม้ก็ เบอร์โทรเดียวกันเลยครับย้ำอีกทีเนาะศูนย์ หก สี่ สอง สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์หรือ ไลน์ แอดนะ s i p จุด t o m s i พี่ต้อมเนาะสามารถสั่งพันไม้กันเข้ามาได้เลยครับโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวอีกเจ็ดวันหรือสิบสองวัน จะมันใช้ได้ผลอะไรยังไงเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงแต่เนี้ยเป็นสูตรที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะออกสีเหมือนบรั่นดีเหมือนเหล้าวิสกี้อะไรพวกเนี้ย มันจะไม่ดำคล้ำมันจะเป็นสีแบบสีอำพันหน่อย โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม